อ่ะเอาเอาเอาตอนนี้หนึ่งถ้วยคือทุกคนหมดแล้วเกลี้ยงเลยนะเท่าไหร่กะ เท่าไหร่ฮะ
สามสิบ
เออปังมาก
ตู้เดียว
นี่ท้าดา ได้เวลาแบบปังๆนะห้าทุ่มกว่าๆลองชิมชุมพรมากาเซ่ หมดแล้ว ฮัลโหลสกิริฟิง ทั้งนี้อ่ะแต่นั่งนี้ ทุกคนตอนนี้วิจะบอกว่านะเวลาห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะฮะวีอยู่ที่ชุมพรนะฮะเดี๋ยววีจะลองชิมนะข้าวต้มที่ชุมพรนะฮะเป็นครั้งแรกที่อยู่บนรถไฟแล้วก็ อยากจะชิม ข้าวต้มของชุมพรนะฮะคือตอนนี้เพื่อนก็ซื้อมาแล้วนะฮะ อร่อยไหม เอาจ่ายใจอร่อยไหม อ่าข้าวต้มชุมพรนี่คืออ่าถ้าออกเขาว่าข้าวต้มชุมพรที่บนรถไฟนี่คือจะดังนะฮะเออเดี๋ยวกะอยู่ข้างหน้าเดี๋ยววิจะอุดหนุนกะแล้วก็วิจะลองชิมนะว่าจะเป็นยังไง เนี่ยกะกำลังเดินมา อืมเพื่อนกำลังซื้ออยู่นะฮะเดี๋ยวรอสักครู่นะครับทุกคนเวลาห้าทุ่มกว่าๆงงมาก ถ้าอะไรอยากข้างหลังไอ้วรนันทำหล่ออยู่ทำไมอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอนะฮะ อ่ะเอาเอาเอาตอนนี้หนึ่งถ้วยคือทุกคนหมดแล้วเกลี้ยงเลยนะเท่าไหร่กะ เท่าไหร่ฮะ
สามสิบ
เออปังมาก
ตู้เดียว
นี่ท้าดา ได้เวลาแบบปังๆนะห้าทุ่มกว่าๆลองชิมชุมพรมากาเซ่ หมดแล้ว ฮัลโหลสกิริฟิง ทั้งนี้อ่ะแต่นั่งนี้ ใช่แล้วทุกคนนี่ลองชิม บดรูบอกว่าอร่อยก็ต้องชิมเองนะฮะเราต้องชิมต้องชิม เราต้องชิมด้วยปากของตัวเองนะฮะถึงจะปังอะไรไปสอนมุนเตอร์
โอ้โหเธอหวานเจี๊ยบ
นี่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 
ปีสองแล้วเนาะ
กลิ่นแบบปังมาก
ดู
อืม
อ้าวไปย้อนกลับไป หมดยังอ่ะ หมด
อืม อร่อยมากทุกคนหมดแล้วหญิงลีสุดท้ายที่กูนี่ยิง
ลากะ กะ
ยิง
อุตส่าห์รอตั้งแต่
ยิง
กะ ลุง โอเคบอก
หญิงลีบอกว่าอุตส่าห์เราตั้งแต่อยู่พัทลุง
ไม่ได้กลับ
หมดอยู่สิ้นสุดที่วีนะฮะ
อุตส่าห์บอกมากะว่า
อืม
บอกมากะเร็วมากะบอกเดี๋ยวรอซื้อกับลูกที่ชุมพร
อร่อยมาก
ของม้าหมดเหรอ
ไม่มาขึ้นอีกขบวนหนึ่ง
บดรูกินไม่หยุดเลย
ใช่บอกว่าเดี๋ยวรอซื้อกับลูกกาที่นี่
มาของกะนะจะขึ้นขบวนหนึ่งที่ที่ขายข้าวต้มชุมพรเนี่ยแล้วก็แบบหมดแล้วก็เจอกะต่อแล้วก็หมด
ก็ต้องอดอีกอ่ะโอเค วัสลามุอะลัยกุม
ใช่ไหมสามีแล้วก็อดเลยใช่ไหม
จ้าอดเลยจ้า
เออสุดท้ายที่นี่สุดท้ายที่กูข้าวต้มอาจารย์สุดท้ายสุดท้าย
เออโอเค ตัดจมูกออกจากแกง
ชุมพร ไม่ผิดหวังนะกินข้าวต้มชุมพรอร่อยมากเธอไม่ต้องปรุงอะไรเลยเดี๋ยวทั้งสิ้นไม่ต้องแบบ
นั่นแหละเราต้องละหมาด
อืม กินบนรถไฟห้าทุ่มกว่าๆจับที่แบบว่าจับที่แบบ มาต่อแบบเรื่องเรื่องเรื่องงั้นเออสรุปนะทุกคนอร่อยมาก
ไม่ได้
อะไรจริงแค่ไหมนะ
กะ